น้องคะคลิปนี้ค่ะ พี่วันจะพาน้องๆมาพิสูจน์ความแม่นของหนังสือเก่งศัพท์อิง 1,000 คำที่นะคะพี่วันคัดมาให้เลย 1,000 คำเตรียมสอบได้ทั้ง TGAT Eng แล้วก็ A Level มาดูว่าเล่มนี้แม่นแค่ไหน ทุกคนค่ะมาดูเลยค่ะ นี่นะคะคำศัพท์คำที่ 1 ค่ะ คือคำว่า approval ที่หมายถึงการอนุมัติ ถามว่าออกข้อสอบไหมออกค่ะ ออกในข้อสอบ GAT Eng ปี 62 นี่เลยค่ะ approval โคตรแม่นเลยค่ะ นี่ค่ะคำว่า withdraw แปลว่าถอน ผันเป็น verb 2 ก็จะกลายเป็นคำว่า withdrew นี่ค่ะ ออกตรงแม่นเวอร์ ข้อสอบปี 60 ก็ออกคำในเล่มนี้เลยค่ะ คำต่อไปคำว่า inevitable แปลว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ตรงกับข้อสอบจริงปี 60 นี่เลยค่ะ ตรงมากโคตรแม่น ศัพท์ต่อไปเป็นศัพท์ยากนิดนึงคือคำว่า sporadic แปลว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ถามว่าศัพท์ยากออกข้อสอบไหม นี่ค่ะ ข้อสอบ GAT จริง ๆ ปี 64 ก็ออกศัพท์คำนี้เลย อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเก่งแม่นเวอร์ นอกจากคำศัพท์พี่วันจะรวมเป็นเซตให้แล้วนะคะ ช่วงหลังนะคะ ช่วงท้ายของเล่ม จะมีศัพท์ที่พี่วัน list มาจาก Oxford 3,000 คำมาให้ด้วย เรียกได้ว่าเก่งมาให้เรียบร้อยแล้ว น้องคนไหนอยากท่องศัพท์เตรียมสอบทั้ง TGAT Eng แล้วก็ A Level วิชาภาษาอังกฤษ อยากได้หนังสือเก่งศัพท์แม่นๆ กดตรงตะกร้าได้เลยค่ะ ดี